กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสี ประชาชนเมืองนี้ต่างมีความสุข เพราะพระเจ้าพรหมทัตทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีพระทัยเมตตา ทรงปกครองบ้านเมืองอย่างร่มรื่นเป็นสุข พระองค์ทรงมีทุกอย่าง ยกเว้นพระมเหสีคู่ใจ
<sighs> ทำไมเรารู้สึกว้าเหว่อย่างนี้นะ
ห่างออกไปที่หมู่บ้านเล็กๆนอกเมือง มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ริมน้ำอันร่มรื่น ที่ท่าน้ำมีปลาน้อยใหญ่นานาชนิด แวะมาเวียนเยียนกันเสมอ เอื้อยสาวน้อยแสนสวยที่เป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายชอบมานั่งเล่นที่นี่ หายไปไหนกันหมดนะเจ้าปลาน้อยๆ ในขณะที่เอื้อยกำลังให้อาหารปลา ทันใดนั้นแม่ขนิษฐีก็มาพบเข้า
จ๋ามาเรียกเอื้อยสิวันนั้นไม่ได้ทำอะไรแล้วว่าแต่มันนั่งขุกอยู่กับปลาเนี่ยที่แม่กินตักน้ำใส่ตุ่มตะลงตุ่มน่ะเสร็จหรือยังยะชักช้าทำอะไรอยู่ได้อะมันแต่มันนั่งสารแหน่ที่ท่าน้ำนี่น่ะเฮ้ย slowly มากเลยอะ
ทะเลทลายเก่งนะอย่าถือว่ามีแม่กนิษฐาเคยโออยู่นะ
เอื้อยตักเต็มตุ่มแล้วนะจ๊ะแม่ขนิษฐี
เต็มตุ่มอะไร ฉันไป take a bath มาเมื่อกี้นี่เองอะ
ไปซะเลยเง่ยจัดแจงไปเติมให้เต็มซะเดี๋ยวนี้
จ้ะ
แล้วก็อย่าแกล้งทำเป็นเหนื่อยให้เป็นทองแล้วก็แม่ของเธอเห็นเชียวนะไม่งั้นเจอดีแน่
นะ
Go home ลูกสาว
เดินและเดินและเดิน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 โยกซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบังเชิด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 หยุด pose สวยไหมไหวไหม
อยากกินปลาส้มแกงสวายจังเลยจากพี่ทอง
พ่อจ๋าคือแบบ I wanna eat ปลาบู่ต้มยำจังเลยค่ะพ่อ
เออ นั่นน่ะสิ พูดแล้วน้ำลายไหลแม่แต่ว่ายำปูนานี่ก็แซ่บหลายนะเนี่ย แล้วตกลงแม่ถาจะว่าจะใด
แต่ถาว่าปูปลาพวกนั้นกินไปก็งั้นๆ พวกเรากินผักจะดีกว่านะจ๊ะพี่ มีประโยชน์กว่าตั้งเยอะ
แม่ขนิษฐา พี่อะก่ายผักแล้วนะ วันพรุ่งนี้อะคงจับปลามากินสักหน่อย
เช้าวันต่อมา
โหเอ้ย
จะไปจับปลากับพ่อไหม
เออ คือว่าพรุ่งนี้เอื้อยจะต้องช่วยแม่ทำกับข้าวนะจ๊ะ
ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ความพยายามของนายทองที่จะจับปลาไปฝากลูกฝากเมียก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่ง
อะไรเนี่ยฮะโอ้เหมือนของชอบซะด้วยอุ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้ยเจ็บนะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดแกก็เสร็จฉันแล้วปลาบูซะด้วย
โห ดูปลานั่นสิพี่อ้าย ตัวบิ๊กจังเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าพ่อเนี่ยเก่งจังเลยนะจ๊ะแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราจะทำอะไรกินดีล่ะจ๊ะพ่อ
งั้นก็เอาไปให้แม่ถาเขาต้มยำหัวปลาบูกินก็แล้วกันนะ
จากนั้นพ่อทองก็ให้แม่ขนิษฐาเอาปลาบู่ไปทำอาหาร
แหมชาตินี้ฉันจะได้กินไหมเนี่ยชักช้าท่ามากเหลือเกินนะแม่ถาฉันทำเองดีกว่านะมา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 
ในขณะที่แม่ขนิษฐีกำลังจะย่างหน่อไม้ ปลาบู่ก็ดันลื่นหลุดมือแม่ขนิษฐาลงไปในน้ำเสียก่อน
อุ้ยตายแล้วแม่ขนิษฐาเธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
นี่เธอกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้เนี่ย รู้ไหมฉันเสีย